ถึงอัมสเตอร์ดัมแล้ว ตอนนี้ 19 องศาคือไปถอด Heattech ไปเลย
แต่แดดแรงมากนะ
แดดแรง
ต้องทาครีมกันแดด
ตัวดำเลย เดี๋ยววันนี้แผนของเราก็คือออกไปกินข้าวก่อนหิวมาก แล้วก็ไปคาเฟ่ถ้ามันทัน แต่ว่าถ้าไม่ทันก็จะไปเดินเล่นแบบขำๆ อาจจะไปหาพระอาทิตย์ตกนิดนึง
ไปหาพระอาทิตย์ตก ไปเฝ้าเลย
ไปเฝ้า ใช่ ตอนนี้ก็คือมานอนห้องคุณจันซ่ากาแฟนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ให้ที่พักพิงพักอาศัยอ่ะก็คือหออยู่ตรงนี้
สนับสนุนใจดี
นี่คือที่เรียน
ใกล้มากเลยใกล้ไม่ไหวไม่เคยมาทันด้วย
ไกลมากอ่ะ เรียน8 โมงตื่น 7:50ไหมยังไง
ใช่ตื่น 8:15ความจริง
วิ่งมาเลย ตื่นแบบว่ามาสาย
ตื่น 8:15
มาแล
ตู้ชิคเก้น
้ว อันนี้คือ spring rolls อันนี้คือเป็นไก่ผัดซอสเปรี้ยวหวาน
เขาเลย เอา
แล้วก็ข้าวผัด ร้านนั้นก็คือวอนทอน
Drifts away tonight. Just hold tight.
ซี ตอนนี้อยู่ร้านยูสุที่ซีแนะนำมานะคะใช่ที่อัมสเตอร์ดัมรู้สึกแบบของน่ากินมากแต่ว่าไม่รู้อร่อยไหม
ใช่นี่คือแบบดูจากไอจีเขามาเลย
อันนี้คืออะไรแม่
เนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนมันคือครัวซองใช่ไหมครัวซองช็อกโกแลตแล้วก็ข้างบนเป็นสตรอเบอรี่กับพิสตาชิโอ
ตอนแรกนึกว่าหมดไปแล้ว แต่พอไปขอเขาแล้วเขาก็ทำให้
ไปขอเขาเขาทำให้ได้
เลิศ อันนี้ก็คือเป็นอะไร
ลาเต้แล้วก็เป็นไอติมชาเขียวข้างบน
น่ากินมาก นี่อยู่เกาหลีหรือเปล่า แล้วก็อันสุดท้ายคืออะไรก็ไม่รู้
อันเนี้ยเขาแนะนำบอกว่าเขาชอบอันนี้ก็เลยเชียร์ไว้แบบถ้าอยากกินน้ำเย็นอ่ะก็เคยให้สั่งอันนี้ก็เลยสั่งตามโดยไม่รู้ว่าคืออะไร
ใช่แล้วเป็นน้ำสีม่วงๆคือน่ากินมาก มา ชิม
เริ่มเลย
I'll be the only one you keep loving in your dreams. Oh my, I swear I can't stop looking into those eyes. I'm lost, maybe I'm hip.
ตอนนี้ก็คือซีพามาไหน
เอาเลย
Museumplein เพลนเพลินอะไรก็ไม่รู้กูอ่านไม่ออก
เอออะไรไม่รู้ แต่ก็คือซีมาที่นี่บ่อยมาก แล้วมันต้องมีคนเยอะมาก
ซีบอกว่าซีไปทุกที่บ่อย
ที่ฟรี
อืม
อากาศดีมากเลย แต่คนเยอะมาก ตอนนี้ก็คืออยู่หน้าแวนโกะแล้วก็กำลังจะเดินไปหาเพื่อนอีก2คนก็คือลิมากับเวเฟอร์ เย้
All night. 'Cause baby, nothing else feels like you. You, nothing feels like you. You.
เย้อุ้ยเวเฟอร์ สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่คืออะไรวะ
<laughs>
'Cause baby, nothing else feels like you.
Nike Ambassador ค่ะ
รอหมวกอยู่นะคะ
รออะไรอยู่คะตอนนี้ขาดอย่างเดียวคือ
รอกางเกงใน
เดี๋ยววันนี้ซีจะมาสอนภาษาที่บอก character ความเป็นตัวมันอ่ะเริ่ม
เป็นคำที่สำคัญค่ะจำเป็น
สามคำนะคะ gratis แปลว่าฟรีค่ะ active แปลว่าแถม korting แปลว่าส่วนลดครบแล้วในการใช้ชีวิต
From a spark.
ตอนนี้คือเรามาอีกสวนหนึ่งชื่อว่า
Vondelpark
โอเค
มีเอกลักษณ์คือ
กลิ่น
กินอะไร
กลิ่นที่หอมกลิ่นแบบสมุนไพรอะให้ทุกคนทายคืออะไรสมุนไพรเขียวๆ ถึงแล้วเรามา Foodhallen กัน ก็คือมากินข้าวเย็นที่นี่ เดี๋ยวจะมีอีกสองคนตามมาค่ะ ก็คือเจนซ่ากับแฟร์ที่นี่เหมือนมันเป็นยังไงนะลิมา
มันเหมือน Common ที่ไทยอ่ะที่แบบว่าเป็นร้านเยอะๆ
แล้วก็ซื้อมากินกัน โอเค
Nobody escapes it. Time's a losing game. Might as well
ตอนนี้ก็คือมากิน pulled pork sandwich แล้วก็ลิมาได้อันนี้ pork belly น่ากินมาก ไหนดูหน่อยดูหน่อยเขาราดน้ำเขียวๆด้วยอ่ะ
อะไรวะหายไปไหนแล้ว
Slow smoke pork belly served with lettuce, chimichurri sauce on sourdough.
น่ากินมาก เดี๋ยวอันนี้เรารอ pulled pork ของเรา ได้มาแล้ว pulled pork อันนี้คือ pork belly น่ากินมาก อันนี้เป็นร้าน poke bowl น่ากินมาก ว้าว poke bowl
Was before. The way it was before. Over in a moment, finished in a
ตอนนี้เราจะมาสั่ง calamari น่ากินมากนี่ร้านนี้รอนานมาก
ผ่านล่วงเลยไปแล้ว
อยากเอา
3 ชั่วโมงครึ่ง
อยากเอาเต็นท์มาวางแล้วก็นอนรออะเพราะว่ายังไม่ได้ส่งกับทีอะช่วยด้วยรับออเดอร์หนู กลับมาอีกแล้วอยู่วันนี้
วันนี้เราอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมที่ Foodhallen
นี่
ก็เป็นแบบว่ามีร้านมากมายทั่วไป
เออ
แล้วก็จะแบบนั่งชิลกินเบียร์กัน อันนี้ที่เราสั่งมาคือ Korean Sticky Wings
อุ้ย น่ากินมาก เออ แล้วก็อันนี้คือ pulled pork อันนี้คือ poke bowl แล้วก็
นาโช
นาโช
มีเบอร์เกอร์ด้วย หมดแล้วอยู่ในท้อง
เบอร์เกอร์อร่อยปะ
วันนี้นะคะ เราจะไป ใช่ วันนี้เราจะไป Uncommon กัน ถึงแล้ว
About you lately. Can we go see the moonlight, baby?
เข้ามาในร้านแล้วก็เมื่อกี้สั่งเป็น mushroom toast ไปน่ากินมากแต่ว่าราคาแบบเดือด ราคาเดือดมากอะแบบประมาณ 500 บาท แต่น่ากินมากก็เลยทำใจไม่ไหว
What are we doing today? Maybe go out and sit by the cafe right by the bay, or we could stay indoors instead of the shore. But I'd rather be in Singapore just
มาแล้วครัวซองเป็นไง
that you be spending your time with me.
น่ากินมาก Mushroom toast
Nowhere I would really rather be.
ตอนนี้คือมาตลาดอัลเบิร์ตโคฟกันทุกคนมันเป็นตลาดแบบว่าเหมือนถนนคนเดินแล้วก็ของกินเล่น ก็เดินไปเรื่อย นี่เวเฟอร์บอกว่าไก่ทอดร้านนี้อร่อยมาก ได้ไก่ทอดแล้วเขามีซอสให้เลือกเต็มเลย เราเลือกอันซ้ายสุด
เพราะว่ามันเหมือนน้ำจิ้มไก่
<laughs> คิดถึงแม่ประนอมแล้วหนึ่ง
อร่อย
อร่อยมาก ไก่นุ่มแล้วก็เหมือนเพิ่งทอดอะ
คนทอดใหม่ให้เลย
อร่อยมาก ร้านต่อมาทุกคนไม่รู้ว่าร้านอะไรแต่ว่า
ใช่ random ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นแบบรูปแบบว่า toast แล้วก็มี mushroom น่ากินมากข้างในเป็นชีส อยากกินแล้ว
เขาบอกว่าจะมีเนื้อด้วย แล้วก็มีชีสแล้วก็มีเห็ดชื่อร้านเลย
เขามีความสุขมากทุกคนเขายิ้มตลอดเวลาเลย
ชื่อร้าน Astro Boy
ไหน
แล้วชื่อเนี้ยก็คือชื่ออาหารที่เราสั่งเลย
จริงเหรอ ก็คือเป็น signature ป่ะ
ใช่ เพราะว่าเนี่ยเห็นที่หมวกเขาหมวกเขาเขียนว่า Astro Boy
เออจริงด้วย เขาอารมณ์ดีมากทุกคนดูสิ มาแล้วมาชิมกัน
แบบ splash
ตอนนี้คือมาต่อร้านปลาทอดตรงนี้คือลิมาบอกว่าเด็ดมากเป็น packaging ปลาสีฟ้าไม่รู้ว่าคือชื่อร้านอะไร
ชอบ
มาแล้วค่ะ รีบกดปลาเลยมึงอ่ะ
แรงมาก
ไป
ตายละ
นี่มาแล้ว อ่ะไปค่ะ
ซอส garlic
อืม ปังจริง
อร่อยแป้งเขากรอบมาก แล้วก็บางๆ
ให้ดู
ไม่อมน้ำมัน
อร่อยมาก ตอนนี้คือจะมาลองร้าน stroopwafel อันนี้คือ random มากแบบลองมากินดู เพราะว่าร้านนี้เห็นแบบมีคนต่อคิวเยอะก็เลยคิดว่าน่าจะอร่อย คือชื่อ Rudy's Stroopwafel มันแบบร้อนๆอ่ะแบบคาราเมลยังแบบ ยังไหลอยู่เลยอ่ะ อร่อยมาก ตอนนี้ก็คือมาเดินแบบซอยข้างๆที่เป็น Albert Cuyp เนาะก็คือแบบว่ามันเป็นเหมือนแบบย่านชิคๆแบบว่าเป็นร้านแบบ local อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าตะกี้คือไปเจอร้านเฟอร์นิเจอร์อันนึงมาแบบน่ารักมาก เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆลองดูอาจจะมีร้านแบบชิคๆอีกเยอะเลย
I used to roll my eyes, I just couldn't sympathize with cards on Valentine's Day and couples who say babe.
Hey, babe.
I used to take my pride in the way that I defied all romantic conventions and unrealistic expectations. I confess I'm lactose intolerant, and I might regret it, but I'll take the hit. I'll stay true to my feelings and try romanticizing. 'Cause when it comes to you and me, I don't mind a little cheese. I love you to the moon. You're a dream come true. You're the bread to my butter, the shade to my summer. I wanna be together. I love you 3,000, more than the highest mountain. You're the sun in my sky, the apple of my eye. All I want is you and I.
I never thought I was sentimental, but I guess I always had the potential. I think I had a feeling from the start when you became the match to my spark. So even if you're not in the mood, I'll feed it to you on a silver spoon. I hope it don't make you feel
เมื่อกี้เขาบอกว่ารองเท้าอันนี้ เนี่ย มันทำมาจาก Apple Leather แล้วก็อันนี้ด้วยเหมือนกันกระเป๋า สุดยอดเลยคือแบบ texture มันแบบไม่ได้รู้สึกแบบแปลกเลยอะ เฮ้ยเก๋มาก
I'll stay true to my
ทุกคนเจอร้านที่แบบสวยมาก ดูดิ เหมือนใน Pinterest อะ
When it comes to you and me, I don't mind a little cheese.
I love you to the moon. I love you to the moon.
You're a dream come true.
You're a dream come true.
You're the bread to my butter, the
ตอนนี้ประมาณ5:30เราออกมาเดินเล่นตรงแบบว่าถนนช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เรากำลังจะไปร้าน arcade ที่รัก กลัวกลัวข้ามถนนอยู่ทุกคนคือแบบที่นี่มันแบบมีทุกอย่างแบบ tram รถ จักรยานอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เราต้องมาเสี่ยงความตายอะ ถึงแล้ว ใหญ่มาก ตรงนี้คือเป็นถนนที่เก๋มาก นี่คือเรียกว่าอะไรหรือเปล่า
เมือง
<laughs> ไม่รู้เลยว่าคืออะไรแต่ว่ามันมีร้านเก๋ๆเยอะมาก
คือร้านมันเป็นแบบ
เออก็คือเดี๋ยวคิตตี้มันอยากได้มากหลบนกค่ะคิตตี้ M&H นี่ อุ้ยร้านน่ารักอ่ะ
Oh, whenever I'm around you, I feel free.
ไอซีโชว์รองเท้าเลย มึงโชว์ตรงขาดหน่อยไอ้เหี้ย มึงให้เบอร์บัญชีหน่อยเผื่อมีคนอนุเคราะห์
มันเป็นสไตล์ทุกคน
โอเคเป็น
เดี๋ยวว่าแบบใส่ Converse ต้องใส่แบบขาดขาดนะ
มึงมันไม่ต้องขาดขนาดนี้ก็ได้ ขาจะหลุดออกมาจากรองเท้า ตอนนี้ก็คือมาห้างแล้วก็มาดูของแบรนด์เนมนะคะ มีคนกำลังแบบจะเสียตังค์มีคนจะเสียตังค์แล้ว ทุกคนเอว่า bag ที่แบบทุกคนตามหา มันเพิ่งเข้ามาวันนี้แล้วก็มีใบเดียวแม่ แล้วก็อันนี้สวยมากลิมาจะจัดนะเนี่ย ความเศร้าก็คือ อุ้ยลิปปิดเกิดอะไรขึ้น ความเศร้าก็คือไอใบที่เราอยากได้มากของ Bottega ก็คือแม่งหมดทั่วยุโรปก็เลยแบบว่าออกมายอมใจด้วยอะไรคะ
สตรอเบอรี่ทาร์ต
ของโปรดเลย เชฟลีลีมาแล้ว วันนี้นำเสนอเมนู
สปาเกตตี้คาโบนาร่าอีกแล้ว
แต่เป็นแบบ OG ป่ะ
OG เพราะว่าคนนี้บอกมา
อยู่ นี่
เชฟ YouTube
ก็ลอกเลยสิครับ
เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าสูตร OG ในราคา
5 ยูแบบทั้งหมดนี้
5 ยู
2 จาน 5 ยู
ถูกไม่ไหว
อร่อยมาก แบบ OG มาก ตอนนี้คือเรามาตลาดแถวแบบเมลี่ไลน์มาลิมา แล้วก็ได้สตรอเบอรี่ทาร์ตมา ตอนนี้คือได้ปลาทอดมาจากร้านนี้ คนเยอะมากอะข้างรักปลาทอด
Called to say hello, hello. Such a
ถึงแล้วสวนดอกไม้ของเนเธอร์แลนด์ เย้ ชื่อว่าคอเคคอ
เคคอเคครับ
ตอนนี้คือมันจะเด็ดมากเพราะเราอยู่ช่วงสปริง เย้
ใช่ดอกไม้จะบาน
บานไปเลยค่ะ ทุกคนนี่มัน Impact Arena หรอ
คนประมาณ 3,500 ล้านคน
จริง
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
อันนี้วันพุธเนี่ย
เยอะมาก ทุกคนเหมือนอยู่สวรรค์เลย นี่อยู่สวรรค์เหรอ เหมือนแบบที่มันอยู่ในบาร์บี้อ่ะ อันเนี้ย อุ๊ย
สวย
สวยไหม
สวยมาก หมายถึง
กู
We'll be counting the stars that dot the dark of a night sky.
เบื้องหลัง เมื่อเพื่อนอยากถ่ายแบบทิวลิปแบบเริงระบำ
The time is right and the feeling the time is right.
เย้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ เขาแบบเดินข้ามไปตรงนี้ได้ด้วย มันเหมือนอะไรนะ
ดอกบัวเจ็ดเหล่าอะไรนะ ที่พระพุทธเจ้า
โอ้ my god เป็ด เป็ด คืออะไรอะ อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมากซีโดนขี้นกขี้นกกระเป๋าสุดรักของ
ไปแล้ว
ตอนนี้คือลิมาทำต่างหูข้างหลัง
รอบที่สองแล้วอันเนี้ย
น้องคือดีอออะทุกคนดูดิ คือมันจะมีข้างหน้าข้างหลังใช่ป่ะ แต่ว่าลิมามันทำข้างหลังหาย แล้วแบบอันนี้คืองมเห็บเข็มในมหาสมุทรนะ โอ้โห สู้ค่ะ เชี่ยปาฏิหาริย์มีจริง
ปาฏิหาริย์มีจริง
ปาฏิหาริย์มีจริง มันหล่นตรงนี้เลย ตรงพื้นเฮ้ย ใจชื้น ไม่ต้องกินข้าวผัดกิมจิ 20 วันแล้วนะ
เจ้าภาพผู้มาร่วมงาน
ขอถามความรู้สึกที่ดีออหายหน่อย
ตื้นตันมากที่มีเพื่อนดีๆแบบนี้ เพื่อนที่ตาดี
คนนี้ที่มันเจอ
แล้วเพื่อนที่ตาดีอีกคนนึงแล้วก็เพื่อนที่แบบเดินเข้ามาอย่างไกลซึ้งมากเหมือนได้เข้ารอบ AF อะ
เออ น้ำตาไหลแล้วเนี่ย เราจะมากินเนื้อกัน นี่แบบกินไปแล้ว น่ากินมาก
ไม่มีโครง
อร่อยมาก
นิ่มมากแล้วเขาทำสุกพอดีเป๊ะเลย
อร่อย Morning ทุกคน วันนี้คือเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่อัมสเตอร์ดัมกันแล้ว ก็คือ plan ของวันนี้คือตอนเช้าเราจะไปคาเฟ่กัน เพราะว่าตอนนี้หิวมาก แล้วนี่ก็คือออกมาคนเดียวเพราะว่าหิวแบบไม่ไหวแล้ว ก็คือเดี๋ยวจะไปร้านเซนจี มันเป็นคาเฟ่ที่ขายพิสตาชิโอครัวซองแบบ เพื่อนเราก็คือแนะนำมากให้มา แล้วก็โอเค เดี๋ยวจากนิลีลานอ่ะ เดี๋ยวจะนั่ง tram เข้าไปที่ Central Station สาย 17 นะคะ
I noticed you'd been asked at least 100 times, so I figured I'd go along.
นี่เราได้ครัวซองมาแล้ว
Morning comes with the sun, both shoes in our hands after hours of dance, after you look up from our feet, after I kiss you on the cheek.
ตอนนี้ลิมาจะพามากินข้าวกลางวันที่เดอะบับก็คือเป็นร้านบิบิมบับ ถึงแล้วคือหิวมากตอนนี้คือประมาณบ่าย 2แล้ว นี่ ไปกินกัน บิบิมบับมาแล้วอันนี้แบบคุ้มมากมันเป็นแบบร้านใช่ปะเขาก็เลยแบบให้แบบอันเนี้ย 9.5 แล้วก็มีน้ำด้วยฟรีคุ้มมากมันน่ากินมาก
แล้วค่ะ
ตอนนี้เราคือกำลังจะไปเดอะเฮกที่แบบเป็นทะเลอะทุกคนที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็ตอนนี้คืออยู่ในเซ็นทรัลแล้วมัน ความรู้สึกก็คือ ไม่เหมือนอัมสเตอร์ดัมเลย เพราะว่ามัน มีแขกเต็มเลย แล้วก็
ร้านน่าจะ
ใช่ใช่มันเป็นแบบ เหมือนอินเดียทาวน์อะอย่างนั้น
มาราเกช
เออ ใช่ก็จะแบบอีก feel หนึ่งก็คือแผนของเราอ่ะก็จะเดินในเมืองก่อนแล้วเดี๋ยว พอช่วงพระอาทิตย์ตกคือพระอาทิตย์ตกที่นี่คือดึกมากก็แบบ2-3 ทุ่มอ่ะก็ช่วงนั้นก็จะไปทะเล ไปเก็บพระอาทิตย์ตกกัน ตอนนี้เราเปลี่ยนใจมาที่ beach ก่อนเพราะว่ารู้สึกในเมืองไม่มีอะไรเลย ก็คือถึงแล้วน่ารักมากนี่มีแบบว่าม้าหมุนด้วย
แต่แดดแรงมากทุกคนอย่าลืมเอาหมวกมานะ
จริงแบบ อันนี้ลืมเอาหมวกมาแต่นี่โชคดีค่ะ มีทั้งหมวกทั้งแว่นกันแดด
ไม่ไหวแดดแรงมาก
I'm crazy now. I'm crazy now.
ตอนนี้ก็คือมานั่งกินแบบว่าบาร์บีคิวที่ร้านโซบีชคือแบบว่า vibe ดีมากแต่ปัญหาคือ แพงมาก แพงแบบไม่ไหวแล้วเนาะคือไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวจะให้ดู ดูสิทุกคน <laughs> อันนี้คือทั้งหมดคือเท่าไหร่40 46ป่ะ ประมาณ 46เออประมาณ1,800แล้วคือแบบไม่มีอะไรเลยอันนี้ <laughs> จะอิ่มไหมเนี่ย ก็ตัดวิวดีมากตรงนี้คือสุดปัง
The seasons changing. I'm getting tired.
พระอาทิตย์ตกแล้วสวยมาก
It's getting colder. Time to cover up. I'm gonna be alone this winter with the songs I wrote, but nobody can cuddle with the